ครับ คุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและการบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ สวัสดีครับพี่เอ็ดครับ
สวัสดีครับเอ็ดเวิร์ดครับ สวัสดีแฟนรายการ Business Line Live ด้วยนะครับ ก็เจอกัน ภาคบ่ายนะครับ ก่อนที่จะปิดตลาดอีก
ครับ
25 นาทีเนาะนะครับ ในภาพรวมต้องบอกว่าวันนี้volume ดีกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานทั้งวันเนี่ย ตลาดเทรดไป 49,000 วันนี้ก็ 50,000 หน่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ลุ้นกันนะว่าช่วงท้ายเอง
ครับ
เซ็ตจะปิดได้สวยแค่ไหนนะครับ คือระดับที่ เหนือ 1471 ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสวย นะครับ สวยมากเนี่ยก็ 1475 นะครับ แต่ถ้าสวยมากๆคือ 1480 นะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อผมคิดว่าในภาพรวมน่าจะปิดเบรก 1471 ได้เป็นอย่างน้อยนะครับโดยภาพรวมเองเนี่ย เมื่อกี้ผมมานั่งดูนะครับ หลายประเด็นเลยนะครับว่า ตอนนี้ Economist ใน China เขามองกันยังไงบ้างเนี่ยนะครับเขาก็มองกันว่าจริงๆเนี่ยนะครับเขาคาดหวังว่าการประชุม NPC นะช่วงวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ยนะครับทางการจีนน่าจะมีโอกาสออกมาตรการนะครับ
ครับ
ออกมานะครับสำหรับมาตรการการคลัง แล้วก็น่าจะมีตัวเลขแพ็กเกจด้วยประมาณสัก2ล้านล้านหยวนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์กัน แต่ว่า มันมีโอกาสเหมือนกันว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยนะครับทางการจีนอาจจะ มีการประชุมตัว รัฐบาลจีนอาจจะมีการประกาศออกมาเลยก็ได้นะครับ ในส่วนที่เขามองกันไว้ก็เป็นพวก special bond นะครับเงิน 2 ล้านล้านหยวนนะครับ อันนี้ก็ตามดูกันแล้วกันนะครับ คือถ้ามาเลยก็ถือว่ามันจะกลายเป็นภาพบวก ทันทีนะครับในสัปดาห์หน้า ต่อ ตลาดหุ้นจีนแล้วก็ตลาดหุ้นอาเซียนด้วยนะครับที่มีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวเร่งขึ้นนะครับ แต่โดยภาพรวมต้องบอกว่าถ้าถามว่าวิวหลักเราคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมมากกว่าในการประชุมกรรมาธิการนะครับประชาชนจีนนะ อันนี้ก็อัปเดตข้อมูลกันนะครับในส่วนตัวไทยนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราจะมีการประชุมกนง.นะครับประชุมกนง.แล้วก็ สิ่งที่ตลาดคิดกันเนี่ยนะครับสำหรับตัวดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมองเป็นภาพของการที่น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนะครับยังคิดว่าอาจจะไม่ได้มี positive surprise อะไรนะครับเกิดขึ้นนะครับ ผมไปดูผล survey หลักๆเนี่ยต้องบอกว่า คนที่มองดอกเบี้ยจะลงเนี่ยนะครับมีแค่2ที่นะครับ <laughs> 2ที่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะเมื่อเทียบกับ Economist ทั้งหมด 18 ท่าน ในโดยภาพรวมก็น่าจะสอดคล้องกับวิวเราว่าจริงๆเราคิดว่าแบงก์ชาติเองน่ายังไม่ได้ปรับนโยบายการเงินน่าจะตรึงที่
ครับ
2.5% แต่ว่าโอกาสเห็นโทนที่จะ dovish tone เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมี reaction บวกนะครับ dovish tone เกิดจากอะไรบ้างหนึ่งก็คือเสียงแตกนะครับจาก 61 มาเป็น 52 อันนี้สะท้อนว่า dovish ขึ้นหรือการส่งสัญญาณนะครับของ คณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับว่าพร้อมปรับเปลี่ยนนโยบาย อันนี้ก็จะทำให้ตัวภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีแรงกระเพื่อมเชิงบวก เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้า 4 วันทำการนะครับผมมองเซ็ตไทยเนี่ย จะปรับตัวขึ้นไปที่ 1490 ถึง 1120 นะครับ อันนี้ให้กรอบของตลาดในสัปดาห์หน้า แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1460 นะครับ มองเซ็ตเองเนี่ย จะซิกแซกขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายวันนี้ที่เซ็ตเองเนี่ยมีจังหวะของการย่อตัวมาจากภาคเช้าเองเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นพื้นฐานดีหลาย ๆ ตัวในกลุ่มค้าปลีกพวก CPALL นะครับ พวก BJC เนี่ยผมมองเป็นซื้อนะ ผมคิดว่า เดี๋ยวกลุ่มค้าปลีกเองก็มีโอกาสที่จะสลับมาขับเคลื่อนนะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับเขาก็จะทยอยมีการรายงานงบนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ เป็นเป้าของตัวนักลงทุนต่างชาติอย่าง BBL KTB นะครับก็มีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ประเด็นในเรื่องตัวการ กลับมาจากแผนฟื้นฟูของตัวการบินไทยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัว asset quality นะครับของ BBL KTB เนี่ยแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เป็นแรงส่งที่ทำให้ตัวธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งใน sector ที่มีโอกาสที่จะช่วยขับเคลื่อนนะตลาดในสัปดาห์หน้า ในฐานะที่เป็นเป้า fund flow นะครับ อีกภาพหนึ่งที่เห็นคือ สัญญาณตัวค่าเงินบาทเองนะครับ ตอนนี้มันเริ่มกลับมาเป็นภาพของการแข็งค่านะครับ แล้วก็เหลือ trigger นิดเดียวเองนะครับถ้า30ค่าเงินบาทเองนะหลุด33.2 เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพการแข็งต่อเนื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แกว่งที่ 33.2829 โดยภาพรวม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดีดขึ้นมารับกับภาพของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่มันค่อนข้างจะดีนะครับ แต่จากนี้ไปว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้มี positive surprise น่าจะทรงๆนะครับ หรือว่า in line ตลาดคาด เพราะฉะนั้นภาพ bond yield สหรัฐเอ่ยนะครับ ภาพของตัวค่าเงินเอ่ย น่าจะไปเห็นสัญญาณดอลลาร์ค่อยๆอ่อนค่า แล้วก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตัว Capital Flow เนี่ยมีโอกาสที่จะไหลเข้าในตลาดอาเซียนนะครับมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราประเมินนะครับ นี่ก็ตามดูกันนะครับนี่สำหรับภาพตลาดก็ ช่วงภาคบ่ายแบบนี้เน้นพยายามตั้งรับนะเน้นย่อซื้อกันนะครับ ลองจับจังหวะกันดูนะครับ ส่วน S50 นะครับ Z24 นะครับพักมาหน่อยๆเนาะนะครับ เมื่อเช้าได้ตามเป้าใช่ไหม940 แต่ยังไม่เบรกนะครับ ยังไม่เบรกพักลงมาที่บริเวณ 935 นะครับโดยภาพรวมเหมือนเดิมครับบริเวณ 926 927 ตรงนั้นสำคัญต้องไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะเราถือ long ต่อนะครับ หรือว่ายังคงเปิด trading long ได้นะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ 930 ก่อนนะครับ ส่วนแนวต้านบริเวณ 940 ถ้าผ่านได้ดู 960 นะครับ
โอเคครับผม
ส่วนทองคำก็เหมือนเดิมนะครับ 2,600 ถ้าหลุดเนี่ย stop loss นะครับสำหรับคนไป trading นะแล้วก็คนที่ยังมี position long อยู่ก็อาจจะต้องหลบออกมาก่อนนะครับ หรือว่าเป็น trailing stop ล็อกกำไรกันไปนะครับโดยมีแนวรับอยู่ที่ range 2610 นะครับ ส่วนต้านบนก็ 2670 กับ 2,700 เหมือนเดิมสำหรับตัวทองคำครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่เอ็ดครับ
น่าจะประมาณนี้นะภาคบ่ายเท่าที่ไล่ดู มีเก็งกำไร sector ไหนเป็นพิเศษ แรงหนุนเข้ามาก็จะเป็นแบงก์เป็น ICT นะครับ เอาพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ถ้าภาพของตัว foreign เองเนี่ยนะครับเริ่มกลับมานะครับ เริ่มกลับมา วาง position ในบ้านเราอีกเนี่ยถามว่า sector ไหนน่าจะเป็นเป้าของ fund flow เนี่ยอันแรกต้องบอกว่าธนาคารนะครับ ก็เป็น BBL KTB ค้าปลีกก็จะเป็น CPALL BJC นะครับแล้วก็ธีมค่าบาทแข็งค่าโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็น Gulf กับ GPSC นะครับรวมถึงตัว ICT อย่าง Advance นะครับอันนี้เป็นภาพหลักๆที่ผมคิดว่าลองจับตาดูกันนะครับเพราะว่าดูสัญญาณแล้ว ในฝากฝั่ง SEA นะหรือว่า Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณการกลับเข้ามาในตลาดหุ้นบ้างแล้วนะครับแต่บ้านเราเองเนี่ยยังไม่เห็นต่างชาติซื้อหุ้นแต่ว่าซื้อพันธบัตรมา2วันติดแล้วก็ long TFEX มา6วันนะครับ 70,000 กว่า contract เดี๋ยวตามดูกันผมว่าไซน์ของตัวเงินที่จะเข้ามาตลาดหุ้นไทยนะน่าจะใกล้ๆแล้วเหมือนกันนะครับก็ลองจับตาดูคิดว่าอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าที่อาจจะเริ่มเห็นภาพของตัว Capital Inflow เป็นบวกบ้างครับผม
ครับผมโอเคครับพี่เอสครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับผมกับพี่